ก็ไม่สบายใจครับคนเฒ่าก็นอนไม่หลับครับ
อืม
ก็อยากคุยเขาก็ไม่คุย ก็วันหลังต้องมาใหม่แล้วครับแต่ว่าไม่สบายใจเลยพี่เนาะเศรษฐกิจแบบนี้
ครับ
มาตลาด
ไม่คุยเลยยังพี่เอาไง
เออ
จะให้แต่เขามายื่นให้
เนี่ย
ยื่นให้เด็กฝึกงานมายื่น
พัด
ไม่มาคุยเลยปกติแกจะเดินมาคุยนี่แกไม่
มันมีสาขาหนึ่งเลยอยู่จ
ทราบข่าวแล้วรู้สึกไงบ้างครับพี่
ก็ไม่สบายใจครับคนเฒ่าก็นอนไม่หลับครับ
อืม
ครับ
ทำทำใครไว้บ้างครับนี่
ทำไว้ของพ่อของแม่แล้วก็ผมครับสามคนเป็นประกันชีวิตครับ
เป็นประกันชีวิตใช่ไหมครับจ่ายปีละประมาณเท่าไหร่
จ่ายเดือนละสามคนในหมื่น เดือนละห้าพันครับ เดือนละห้าพันกว่าบาทสามคนต่อเดือน
โอ้เดือนละ สามคน โอ้ครับ
ครับ
อย่างวันนี้เรามาสอบถามแล้ว
ก็อยากคุยเขาไม่คุย ก็วันหลังต้องมาใหม่แล้วครับ
โอ้เขาบอกยังไงครับ
ครับ เขาก็ว่ามันไม่เกี่ยวกันกับไอ้ตัวที่ว่าเป็นข่าว
โอ
ผมโท้รไปถามไอ้คนที่เคยมา ทำให้นะครับ นั่นแหละเพราะว่ามันคนละตัวกันว่ะแต่โอ้ไม่สบายใจเลยพี่เนาะเศรษฐกิจแบบนี้
อืม ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้เลย
อืม ตอนนี้ก็คือนอนแทบไม่หลับเลยใช่ไหมครับ
ผมก็ ยังว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเลยครับแต่คนเฒ่าแล้วเขาไม่สบายใจเนาะ ไอ้ผมเนี่ยคนส่ง
อ๋อ ของพ่อเนี่ยอายุกี่ปีครับที่ทำไว้
<laughs> ของพ่อหกสิบครับ
แล้วของแม่ล่ะครับ
แม่แม่ปีนี้ห้าเก้าครับ
อ๋อส่วนของเรา
ครับ ก็ทำมันกำหนดยี่สิบห้าปีนะพี่ทำไว้นะ
ครับทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้ก็หลายปีแล้วนะพี่
ประมาณ
ตั้งแต่ ผมจำไม่ได้ต้องไปดูเอกสารนะครับ
อ๋อ
ครับ